ครับผมสวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ ก็วันนี้นะครับ มีมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ เป็นเหรียญอะไรครับซูมิหนึ่ง เหรียญ เสมารุ่นเฮงชนะจนนะครับผม เป็นของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผม วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ที่จริงก็เป็น พระที่พี่เขาแถมมานะครับ <laughs> นะ ก็เลยขออนุญาตเอามาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ คลิปนั้นจะไม่ได้ยาวนะครับผม เวลาการผมไปอัปโหลดหรือตัดแต่งวิดีโอในมันนานนะครับ ใช้เวลานานเพราะผมใช้มือถือทำนะครับ วิดีโอนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ดูคลิปผมนะครับจะดูมากดูน้อยไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้กดติดตามผมไว้ก็พอนะครับผม นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ก็ ข้างในจะเป็นอะไรครับ ก็เป็นพระที่เกียรซีแล้วเนาะ ก็พูดกันตรงๆนะครับ เป็นพระที่เกียรซีนะครับเพราะเป็นพระแถม ก็ข้างในจะเป็นเนื้ออะไรผมยังไม่รู้นะครับ ก็ ใครรู้เนื้อก็ ติชมผมด้วยนะครับ ติชมด้วยนะครับ นะข้างในน่าจะสวยเนาะ ดูครับ ดูนะครับ เขาเรียกเนื้ออะไรครับผม เดี๋ยวชัดๆนะครับ นะ ก็หามุมนิดนึง นะครับ ห้า ห้าสองสี่ นะครับ ก็ถือว่าสวยนะ เป็นมีสิงนะครับ ถุงเงินถึงทองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับเหมือนใช่ไหม นะเอาชัดๆสิ ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปอ่า นะครับชัดนะ หลวงพ่อพัดบุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญนี้เป็นเหรียญพศสองห้าหกสามนะครับ นะ นี่แหละครับ สีมาเป็นเหรียญสวยนะครับ เนื้อกระไหลทองหรือเปล่าครับเนี่ย นะเดี๋ยวขอเอาหลวงพ่อมาเทียบนิดนึง เดะเลย ใช่ไหม เนื้อเนื้อทองเหลือง หิ่งชนะจน นะครับ ทองเหลืองเขาเรียกยังนี่ ก็ ใครรู้นะครับเป็นเนื้ออะไรก็ แนะนำหน่อยนะครับมันเป็นรายการที่ แปดสองสองนะครับ อันนี้ก็เรามีใบรายการจากคนสร้างเนาะ เราก็เอามาเป็นว่า ร่วมกันศึกษาแล้วกันนะครับผมร่วมกันศึกษานะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมว่าเป็นเนื้ออะไร คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์นะครับ อยากให้คอมเมนต์นะครับมา ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลือง หรือเนื้อสตะโลหะ ผมก็ยังไม่รู้นะ นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับอีกแบบนะครับ เป็นพระปีกายนะครับผม สวยเนาะดูการตัดขอบเนาะ นะครับสวยอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ อยากจะบอกนะไว้นะครับ ว่าผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ ผมก็ยังดูพระไม่เป็นพระไม่เก่งนะครับผมแค่นำพระใหม่มาให้ชมเพื่อศึกษานะครับ ส่วนมากพระผมโทผมที่ได้มาจะเป็นของหลวงพ่อพัดนะครับบุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ส่วนมากเพราะเป็นพระราคาที่ยังไม่แพง เราสามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็อายุหนึ่งร้อยปีนะครับผม เมตตาท่านก็สูงนะครับเป็นหลานหลวงปู่เทศนะครับ วัดสะทะเลนะครับท่านก็เป็นคนที่นั่นเนาะ เอาอย่างนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ ไปศึกษานะครับค้นคว้าดูนะครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อพัดก็ได้นะครับ ที่กล้าไม่กล้าทำก็ กลัวข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับผม นะครับ ถือว่าสวยนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ สีมานี่แหละครับสีมาแบบนี้แหละครับสวยทำทำเหรียญพระ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะโอ้ผมชอบเลย ไม่ต้องลงยาอะไรนะครับสวยนะครับเป็นเอกลักษณ์เปรียบทางภาคอีสานนะครับ ส่วนมากพระทางภาคอีสานจะไม่ลงยานะครับ เนื้อเนื้อนะครับเน้นๆแต่พูดกันง่ายๆนะครับ พุทธคุณไม่เป็นสองรองใครนะครับพระทางภาคอีสานนะครับ ก็ ไปดู คลิปวิดีโอของผมนะครับ เกจิ ภาคอีสานนะครับ นะครับสวยนะครับเป็นเหรียญทองแดงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ และผมก็ขอบอกไว้อีกเรื่องหนึ่งครับ ช่องของผมนะ เน้นทุกสายครับทุกหลวงพ่อนะครับทุกวัตถุมงคล นะครับผมไม่แบ่งแยกนะครับเพราะผมนับถือทั้งนั้นขอแต่ว่าเป็นพระนะครับ พระเหรียญสวยๆผมก็จะหา นะครับเช่ามาเพื่อทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้ พี่ๆนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับที่ดูคลิปผมได้ชมกันนะครับ ก็ผมไม่มีทุนอะไรมากมายครับแค่ เหรียญละร้อยสองร้อยหรือสามร้อยสูงสูงสุดก็สี่ร้อยบาทนะครับผม นะ ก็ จะแพง หรือถูกก็ไม่เป็นไรอยู่ที่เราศรัทธานะครับผม ก็วันนี้คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอ บุญบารมีนะครับ ขอหลวงพ่อพัดนะครับคุ้มครองคนไทยทุกคนนะครับเช่นเคยนะครับผม ให้พ้น ภัยจากโควิดนะครับ จะเดินทางไปในวันก็สวมแมสกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปเด้อ ครับ ไปเด้อครับไปเด้อ นะครับ อย่าว่าบ่ฉีดดีครับพี่น้องต้องไปนะครับต้องไป แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมหรือเขื่อนแตกนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ สักวันในวันหนึ่งก็จะพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ขอส่งกำลังใจให้ครับเพราะเราคนไทยด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบุญบารมี คนหลวงพ่อพัดคุ้มครองนะครับพี่น้อง ประสบภัยโรคโควิดหรือประสบภัยน้ำท่วม ก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ คุ้มครองนะครับ ให้พ้นผ่านวิกฤตนี้ ไปนะครับ ด้วยดีนะครับผม นะครับ ก็ เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับ แต่ขอแต่ก็ อยากจะเน้นเน้นเนื้อเนื้อเล็กหน่อยเนาะจักหน่อยจักหน่อยไว้สั้น <laughs> นะครับเอา กับคนว่าบ่เก่งกับสิว่ากันต้นนะครับ ผมก็เป็นคนภาคอีสาน <laughs> ที่จริงคันว่าอีสานมันก็สิคล่องแน่นะครับ แต่ถ้าพูดภาษากลางก็อาจจะ เก้ๆก้าๆกลางๆนะครับ ไม่คล่องนะครับ เพิ่งหัดพูดนะครับทำคลิป นะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็ไม่อยากให้ยาวนะครับ ถ้าไปอัปโหลดลง YouTube ก็มันนานนะครับ เพื่อผมจะไปตัด ตัวตรงนั้นตรงนี้เอาภาพตรงนี้ขึ้นมันก็ใช้เวลานานนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ คนที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็กดนะครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ ต้นวัตถุมงคลและเครื่องราง เฟซช่องพระผมก็ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางเหมือนกันครับ ก็ อี พี นี้ก็ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ